เอาละครับมาถึงฟังก์ชันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคราวก่อนเนี่ยเรามีฟังก์ชันแบบที่ มีการส่งค่ามาแล้วนะครับเนี่ยคือในวงเล็บนี้จะมีข้อมูลอยู่แล้วในวงเล็บในของฟังก์ชันนี้ก็จะมีตัวแปรไว้รองรับค่านะครับอันนี้คือมีการส่งค่ามา ทีนี้อยากให้ดูฟังก์ชันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชันที่มีการคืนค่าฟังก์ชันที่มีการคืนค่าสังเกตง่ายๆเลยก็คือจะมีคำว่า return นะครับแล้วใน return เนี่ยก็จะมีตัวแปรอย่างน้อย ก็จะมีตัวแปรประมาณหนึ่งตัวนะครับ โดยทั่วไปก็จะใส่ตัวแปรแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นภาษา C เนี่ยจะใส่มากกว่าหนึ่งตัวไม่ได้ ส่วน พี เอช พี จะใส่ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นก็มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้คุณพิมพ์โค้ดตามนี้ได้เลย หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับแล้วคุณก็นั่งพิมพ์ให้มันเสร็จก่อนไม่ได้มี error ถ้าพิมพ์เสร็จปุ๊บรันแล้วคุณต้องได้ตัวเลขสามสิบสามนะครับ เมื่อคุณพิมพ์เสร็จแล้วรันได้แบบนี้ปุ๊บมาฟังคำอธิบาย ถ้ายังพิมพ์ไม่เสร็จก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ฟังอธิบายนะครับ บรรทัดเมื่อรันโปรแกรมนะครับก็จะมาบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองก็คือ ตรงนี้จะเป็นตัวแปรตัวหนึ่งเอาไว้รับข้อมูลจากฟังก์ชัน วี หนึ่ง วี หนึ่ง จะมีการส่งข้อมูลบางอย่างกลับมานะครับโดยใน วี หนึ่ง เนี่ยก็จะมีตัวเลขทั้งหมดสี่ตัวเป็นการสอบสี่ครั้งนะครับ ตัวเลขสี่ตัวนี้นะครับก็จะส่งถูกส่งที่ฟังก์ชัน วี หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลย แปดจะไปอยู่ที่ เอ หนึ่ง นะครับสิบอยู่ที่ เอ สอง ห้าอยู่ที่ เอ สาม สิบอยู่ที่ เอ สี่ เสร็จแล้วบรรทัดที่แปดทำอะไรบรรทัดที่แปดก็คือเอาตัวเลขสี่ตัวนี้มาบวกกันนะครับ แปดบวกสิบบวกห้าบวกสิบก็ได้ทั้งหมดสามสิบสามนะครับแล้วเอาสามสิบสามเนี่ยมาเก็บไว้ที่ตัวนี้ เก็บไว้ที่ เอ็น เอส นะครับได้สามสิบสาม ทีนี้บรรทัดที่เก้าก็คือ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เราก็จะเป็น echo แล้วก็โชว์ค่า เอ็น เอส ไปเลยแต่ในครั้งนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็น return return ก็คือจะคืนค่ากลับไปนะครับ สามสิบสามเนี่ย จะถูกส่งคืนกลับไปที่ตัวแปร sum ตัวนี้ตัวแปร sum ตัวนี้ก็จะมีค่ากับสามสิบสามนะครับแล้วเราก็จะเอาค่าสามสิบสามที่บอกจอภาพ ก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือการทำงานของฟังก์ชันที่มีการ return นะครับ ทีนี้เราสามารถใส่ตัวแปรมากกว่าสองตัวได้ไหม สมมติผม return เอ หนึ่ง ไปด้วย ดูซิจะ error ไหม ถ้าเป็นภาษา C นี่ error เลยนะครับ ดูซิ พี เอช พี จะ error หรือไม่ error นะครับ error ก็แสดงว่ารูปแบบเขายอมให้ส่งตัวแปรตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ return เนี่ยเป็นการ ส่งข้อมูลกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันไหนที่ return ค่ากลับได้สังเกตส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็จะมีตัวแปรมารองรับค่าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูตัวอย่างเพิ่มเติม อืม เอาตัวอย่างอะไรดี return return อ่า สมมติ สมมติว่าต้องการให้เป็น อ่า การหาค่าเฉลี่ยของการสอบสัก ห้า ครั้งแล้วกันสมมติมีการสอบ ห้า ครั้งนะครับ ทำนี้ให้เป็น return โอเค ทำให้มีการรับค่าแล้วมีการคืนค่ากลับไปนะครับ ของการสอบ ห้า ครั้ง อยากรู้ค่าเฉลี่ยของการสอบ ห้า ครั้ง ถ้าคุณจำได้นะครับ ก็สมมติสอบ ห้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายก็ได้ สิบ เหมือนกัน เก่งมากเลยได้ สิบ ตรงนี้จะดัดแปลงยังไง ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เพิ่มตัวแปรไปอีกหนึ่งตัว อืม ก็บวกเพิ่มไปปึ๊บ แล้วก็หารด้วยจำนวนครั้งนะครับ เรามี ห้า ครั้ง นี่ก็ประมาณนี้ ดูซิ อ่า มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันที่มีที่มีการคืนค่ากลับเนี่ย ตรงนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับ จะเป็นการ return นะครับ แล้วก็ return return ค่ากลับไปหนึ่งค่านะครับ จะใส่ในรูปของตัวแปรหรือคุณจะใส่เป็นค่าคงที่เข้าไปเลยก็ได้ แล้วก็ตรงบรรทัดที่เรียกใช้เนี่ย ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็จะมีตัวแปรมารองรับค่าด้วยนะครับ ที่เก็บเอาไว้ โอเคนะครับสำหรับการคืนค่าก็จะมีประมาณนี้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ